หนุ่มสมัครทหารหวังรับใช้ชาติกลับถูกส่งตัวมาอยู่บ้านนายต้องทำทุกอย่าง สมาชิกผู้ใช้พันทิปหมายเลข 6413394 โพสต์ตั้งกระทู้หัวข้อเป็นทหารแล้วโดนส่งมาอยู่บ้านนายแต่เมียนายทุบตีเราเราสามารถแจ้งความได้หรือไม่หลังจากที่เจ้าตัวได้เล่าเหตุการณ์ร้องทุกข์ในกระทู้ขณะสมัครทหารเพื่อหวังจะมารับใช้ชาติ แต่อย่างไรก็ตามเรื่องราวนี้เป็นการสมัครเป็นทหารหวังมารับใช้ชาติกลับไม่เป็นอย่างที่หวังเมื่อเจ้าตัวถูกส่งมาอยู่บ้านนายหรือทหารชั้นสูงยิ่งไปกว่านั้นวันดีคืนดีกลับถูกเมียนายทำร้ายร่างกายโดนบ่นโดนด่าอีกด้วยเจ้าของกระทู้โพสต์ข้อความบนกระทู้ระบุว่าคือผมมาสมัครทหารเพื่อมารับใช้ชาติแต่โดนส่งมาอยู่บ้านนายต้องทำทุกอย่างเป็นแม้กระทั่งที่รับรองอารมณ์แล้ววันดีคืนดีเราโดนเมียนายทำร้ายร่างกายโดนบ่นโดนด่าขนาดเดินหนียังเดินตามมาบ่นเราเราสามารถทำอะไรได้บ้างเป็นทหารหรือมาเป็นทาสแยกแยะไม่ออกแล้วขณะเดียวกันหลังที่เจ้าของกระทู้กล่าวถูกโพสต์ลงในเว็บไซต์ได้ไม่นานก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นหาทางออกให้กับเจ้าของกระทู้จำนวนมากขอบคุณข้อมูลจากสมาชิกเว็บไซต์พันทิปหมายเลข 6413394